ปีใหม่เป้าหมายใหม่ พบกับ BJM มุ่งสู่ หนึ่งร้อย ล้าน subscriber กัน
สวัสดีครับ นี่อยู่กับช่องเวนนะครับ ช่อง BJM ช่องการลงทุนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ อยู่กับ รายการ BJM พากินอีกแล้วนะคน ก็วันนี้ อยู่กับช็อกช็อกโกแลตตัวดังของเราตัวนี้ นะครับช็อกโกแลตดูไบแต่ไม่ใช่อันนี้แต่วันนี้คิวคิวนี้แน่นอน แต่นี่ โอ้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวแป้งมันหก ขอแป๊บนึง นี่ครับทุกคนกล้องแม่งไม่โฟกัสโอ้โหรั่วเลย โฟกัสเออนี่ อ่ะ มันคือเจ้าตัว ดูไบช็อกโกแลตดูไบโมจินะทุกคน นะครับ นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้เลย ก็เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของเจ้าช็อกโกแลตดูไบนะครับก็ใครอยากซื้อพิกัด ขึ้นตรงนี้นะอย่าไปขึ้นที่อื่นมั่วซั่วนะเออนี่นี่ขึ้นขึ้น นะครับแล้วก็ได้ข่าวว่าไอ้ตัวนี้ปรับสูตรใหม่ด้วยทุกคนน่าจะทำให้มันหวานพอดีแล้วก็ ไม่ไม่นี่จนเกินไปทุกคนมันก็จะไม่หวานเลี่ยนนะครับคนอ่ะมารู้ว่าจริงหรือเปล่าถ้าพร้อมกันแล้วไปกินกันเลยดีกว่าครับ let's go แล้วกูจะใส่เพื่ออะไรเนี่ย ไปครับทุกคน ไปกินกันเดี๋ยวเราเริ่มจากเจ้าตัวปรับสูตรใหม่ก่อนแล้วกันนะครับ โอเคมาเดี๋ยวผมกินปรับสูตรใหม่ก่อน เพราะว่าเราก็อยากรู้ใช่ไหมว่าก่อนไปกินอันอันใหม่เนี่ยอันเก่าเป็นยังไงทุกคนแล้วเรามาดูว่ามันจะยังเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ ก็แกะง่ายขึ้นด้วยนะทุกคน ครับเขาเปลี่ยนแพ็กเกจให้นี่นะครับ คือมันจะมีตรงนี้มาให้แกะคนปกติมันจะไม่มีเนาะไอ้ตรงนี้นะครับเนี่ยตรงแง่งตรงนี้ หรือว่ามีก็ไม่รู้นะทุกคนมา แข็งเหมือนเดิมไหมอุ้ยเหมือนจะปรับให้นิ่มลงทุกคนก็จะมีตัวน้ำเชื่อมนะเพื่อเชื่อมให้มันติดอยู่เหมือนเดิมนะครับ อ่ะโอเคโอ้ยมันเยิ้ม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 ว่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาหักกันเลยทุกคน หักผิดด้านแป๊บนึง อืม แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมอันนี้ให้ดู เวอร์เวอร์เวอร์ครับ เวอร์เวอร์เลยนะครับ อือหือมาเดี๋ยวเรามาลองกินกันเลยดีกว่า โหแล้วโหแม่งละลายแล้วคนแตกเลย มาลองกัน อือหือ อือหือ อืม ปรับสูตรขึ้น จริงไหมจริง นะครับปรับสูตรขึ้น อร่อยขึ้น ไม่หวานเลี่ยนนะครับ ปกติเนี่ยมันจะหวานนำเลี่ยนเลยไม่มีแบบ ไม่มีเลยอ่ะ อืมจะบอกว่าหวานเลยก็ได้ครับไม่มีแบบตัดอะไรตัดเลยนี่มันแบบ หวานขึ้น นะครับอ่ะ เดี๋ยวถึงตาคิวนี้แล้วแต่สำหรับตัวนี้ อืม อืม เอาไปเก้าเต็มสิบแล้วกันทุกคนยังรู้สึกว่ายังไม่ค่อยเท่าไหร่แต่เอาอร่อยเก้าเต็มสิบโอเคเดี๋ยวเราไปดูโมจิกันดีกว่าว่าเท่าไหร่โอเคต่อเป็นที่อันนี้นะครับทุกคนถามว่าไอตัวเมื่อกี้เนี่ยยังมีความแบบไหนอยู่นะครับไอตัวเมื่อกี้เนี่ยก็ยังคงมีการที่หวานแสบคออยู่นะครับไม่ใช่ว่ามันจะหายหวานนะครับที่เขาปรับสูตรเนี่ยเขาก็แค่ปรับให้มันดีขึ้นนะครับไม่ได้ปรับให้มันไม่ไม่ใช่หวานน้อยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ชอบหวานๆก็ยังกินได้อยู่ครับก็ยังหวานอยู่เหมือนเดิมนะครับก็ยังแสบคออยู่เหมือนเดิมแต่ความที่หวานก็จะลดลงนิดนึงนะครับให้มันสมดุลกับ อ่าสมดุลอะเออมันไม่ หวานนำนะครับมันดีขึ้นอ่ะ มาถึงตัวเด็ดของเราแล้วนะครับทุกคน นี่ทุกคน อันใหม่ล่าสุดของเจ้าช็อกโกแลตดูไบโอ้โหผงเต็มเลยว่ะ เสียงแม่งกระจายแล้วกัน หนึ่งเดี๋ยวผมเอาออกมาให้ดูเลยแล้วกันนะครับผมเสียงผมไม่กระจายมากไป โอเคมา มาชิมกันเลยดีกว่าทุกคนดูแบบจะค่อนข้างจะน่ากินมากเลยทุกคนมา เดี๋ยวผมจะค่อยๆ ดูทุกคนดูความนุ่มนะเดี๋ยวผมจะทำให้มันนุ่มให้ดู ดูดิ โอ้โหนุ่มมากนะครับ นุ่มจริงนุ่มจัด อือหือ เดี๋ยวเราโอ้โหยกยกไม่ได้เลยว่ะมันนุ่มเกิน ดูดิ ว้าวนุ่มนุ่ม นุ่มนุ่ม อ่ะนี่ทุกคนนุ่ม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  อ่ะเดี๋ยวผมก็ค่อยหยิบขึ้นมาแล้วกัน โอ้โห หอมมาก ไปคำแรกจุยซี่ไหม อือหือ อือหือ ยืดยืดยืด ยืด อ่ะเดี๋ยวลองกินตรงช็อกโกแลตบ้าง อืม อืม ช็อกโกแลตยิ่งอร่อยอ่ะ อือหือ ใช่ เกินคาด ปกติผมไม่ชอบกินโมจินะ แต่นี้เกินคาดว่ะ เก้าเต็มสิบเหมือนเดิม เหมือนกันนะครับ อร่อย จุยซี่ นุ่มยืดมาก นุ่มจริง นุ่มละลายเลยนะครับ ก็ไส้ก็ทะลักเยอะด้วยนะครับ เยอะเยอะมากนะครับ คือไส้ทะลักเลยนะครับ แล้วก็ใครที่อยากได้ความเป็นดูไบเนี่ย อันนี้จะไม่ค่อยมีให้นะทุกคน มันจะลดความจืดลงไปนะ แต่ถามว่าแสบคออยู่ไหมแสบเหมือนเดิมนะครับ ก็หวานแหละ มันแต่มันก็หวานน้อยขึ้นนะครับ เพราะโมจิเมื่อทำกับข้าวกับดูไบใช่ไหม มันก็จะไม่ค่อยแบบ หวานนะ มันจะแป้งมันจะมาตัดให้มัน จืดๆนะครับ แต่หวานเจี๊ยบนะครับ แน่นอนหวานเจี๊ยบ แต่ไม่ได้หวานเท่ากับตัว ช็อกโกแลตดูไบนะครับ เจ้าโมจิดูไบนี่ก็ ค่อนข้างมีเอ่อ ไม่ค่อยหวานมากคนก็แบบ พอกินได้นะคนสมเหตุสมผล นะครับ ก็ใครอยากตามตามพิกัดตรงนี้ เอ้ยปิดนิ้วตรงนี้ครับขึ้นขึ้นขึ้นนะครับ โอเค ใครชอบคลิปนี้เหมือนเดิมทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเรื่องทั้งหมดเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ผมแล้วก็ที่สำคัญทุกคนจะใกล้พัน sub ทุกคนถ้าใครกดนะครับให้ถึงพัน sub ทุกคนเรามีรางวัลแจกเพชรนะทุกคนสุ่มแจกนะครับสำหรับกิจกรรม Free Fire แจกเพชรนะครับ อย่าลืมกดให้ถึงพัน sub กันด้วยนะครับคนใกล้แล้วทุกคนอีกนิดเดียว นะครับโอเคตอนคลิปนี้กล้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบายครับจุ๊บมัว